สนอง น้อยยุพเรศเรขา อัดสุชนน้องนาโศก สันขหนึ่งนิดคิดถึง จอมราชัน หนึ่งประวันคิดถึง พระมารดา โอด้วยเราต้องระเหตุอยู่กลางพง ต้องตรากตรำเดินดง กลางพฤกษา ชะเง้อเฝ้า บริวารมิเห็นมา สุดจะสาวโอเงาอุราแสนอา ดูล